ขาวตายแล้วพี่น้อง ART ตายเรียบร้อยแล้ว หลับตาเลย ตายอย่างสงบครับ เอ้า นึกว่าตาย หึ โอ้โหย แสดงไม่สมบทบาทเลย นึกว่าตาย ฮะ ขาว นึกว่าตาย ทำท่าตายดิ ตาย เร็ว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  ตาย เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปเร็ว ตายเร็ว ตาย ตาย นอน ตาย อ๋อ อ๋อ ตาย ตาย หลับตา ตาย เสียง หลับ หลับตา หลับตาเร็ว ตายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่กระดิกเลย ตายแล้ว อ่ะ สดุดีเพิ่นครับผม ตายเรียบร้อย ต้องเอาไปฝังครับ ตายเรียบร้อยแล้วครับ เอ้า ลืมตาทำไมลูก หลับตา ตายเรียบร้อยครับผม เอ้ย บ่กระดิกเลยบัดเนี่ย เอ้า <laughs> อะไรกัด <laughs> หมัดเห็บธรรมดากัดไปทั่วทีปแล้วครับ หมาบ้านๆ เฮา กินนู่น นอน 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 เอาเฮี้ยนดีขนาดแล้วครับ อุ้ย เสียงกบ เสียงกบขาว มันคันปานนั้นบ่อยู่เนี่ย ฮะ นอน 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 อ๋อ มันคือจังสิคันแท้ นอนลง เอา หนูคันครับ หนูคัน บรรยากาศบ้านทุ่ง <laughs> มืดตื้อๆ พี่น้อง เอ้ย เนเน่กับแม่เขานอนแล้ว ไม่หยอกขาวซื่อดอก นอนเร็ว เออ เร็วเร็วเร็ว นอนลง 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 เอ้า คันอะไรนักหนาวะ ฮะ ลูก คันอะไรนักหนาวะ ฮะ ฮะ คันอะไรนักหนา ฮะ ฮะ ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย คันอะไรนักหนาวะ เว้ย นอนลง นอนลงลูก นอนลง นอนลงเร็ว นวด นวด นวดให้ นวดให้ นวดกระหม่อมให้ เออ ต้องนวดผ่อนคลาย นวด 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 เอ้ย นอนลง เร็ว ไอ้ขี้ดื้อเนี่ย ชอบเห่าคนเนี่ย ฮะ วาย ตุ๊กแก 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 เป็นห่วงเอื้อยดีๆ เด้นี่ ถ้าเห็นเอื้อยไปอันนั้นน่ะ เป็นห่วง เพราะว่าเลี้ยงคู่กัน ยามเนเน่ย่างไปจั่งซี้ ตาหน่อยสังเกตเบิ่ง เพิ่นสิบ่ปล่อยเวลาเนเน่อยู่กับน้ำจั่งซี้ มื้อนั้นตาหน่อยสังเกตเบิ่งนะ เนเน่ย่างไปเล่นน้ำ แต่ว่าตาหน่อยก็เบิ่งเนเน่อยู่นะ เพิ่นวนอยู่หั่นล่ะ ย้านเอื้อยตกน้ำแหม นี่ครับ เป็นความผูกพันอย่างหนึ่ง อีหลีเด้ เนเน่เอาขนมหยังป้อนนี่ ลูบหัวนี่ ฮักเอื้อยบักอย่างคัก สัญชาตญาณเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าตาหน่อยคิดว่านะ เพิ่นก็สิฮักเอื้อยนะ เวลาเอื้อย มื้อนั้นตาหน่อย เนเน่ย่างไปพุ้นละ ข้ามทางไปพุ้นครับ ข้ามทางพุ้น เพิ่นไปเล่น โอ้ย มันมืดเนาะ เพิ่นไปเล่น เอาไม้ไปตีน้ำหั้นนะ เพิ่นก็เฝ้าเอื้อย ตาหน่อยทำท่าลี้นะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็เฝ้ากระวนกระวายว่าเอื้อยสิตกน้ำหั้นนะ ย้านเอื้อยตกน้ำ แต่ว่าเพิ่นใหญ่กว่าเนเน่ สมองเพิ่นไปกว่าเนเน่ เพราะว่าหมาเขาเจ้าว่าอายุเท่าใด ตาหน่อยก็บ่แน่ใจนะ หมาสิแก่กว่าคน คนสิน้อยกว่าหมานะ หรือจั่งใดนี่ล่ะ อายุความ อายุยืนแหม อันใดผิดพลาดเนาะ ตาหน่อยก็ตามเพิ่นเว้านะ หมาสิเฒ่าเร็วแหม นี่ล่ะ เพิ่นก็ฮักเอื้อย ตอนนี้กำลังเป็นหนุ่มเต็มพิกัดแล้วล่ะ เจ้าขาวนี่ เลี้ยงแบบบ้านๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยกินข้าว เพิ่นสิกินเนื้อ กินไก่ กินปลาทู ข้าวนี่บ่ค่อยกินครับผม โดนๆ กินเทื่อ มื้อวานเอาโจ๊กเอื้อยให้กินก็บ่กิน กินแต่หมู เข้าใกล้บ่ได้ครับผม คนอื่นเข้าใกล้บ่ได้ <coughs> มีแต่เนเน่ ลุงใด ป้าดวน ป้าดวน ป้าดวนมานี่ โอ้ย โดดหา เพิ่นฮู้ว่าผู้ใดฮัก เพิ่นฮู้ว่าผู้ใดฮักเพิ่นเด้ บักหล่านี่ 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 ฮะ ฉลาดครับผม ป้าดวนมานี่เว้ย โดดดงดง <laughs> โดดดง เพราะว่าป้าดวนลาวฮักหมานะ อะไร ทุกครับ ไป ไม่เล่น ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว แกล้งตายนี่คือ อิหยังกัดเพิ่นวะ มัดเห็บธรรมดานี่แหละพี่น้อง เลี้ยงแบบบ้านๆ เฮา แต่ว่าอาหารการกินตาหน่อยให้สุคาบครับผม ปลาทูตัวใหญ่ก็ให้ครับ <laughs> รักเหมือนลูกเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยงเพิ่นแล้วก็รักคืออย่างลูกนี่แหละ นิสัยดี แต่ว่าบางทีก็เวลาคนผ่านทางซี้เพิ่นก็สิดุร้ายแหน่ โอเคพี่น้อง ถ่ายเจ้าขาว เจ้าดำ เจ้าดำไปจากโดนแล้วเด้อ เหลือเจ้าขาวตัวเดียว พอได้เฝ้าบ้านครับผม เนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามครับ สวัสดีครับ